กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายอัตถพงษ์ ฉันทานุมัติ ผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนแม่บท ขออนุญาตใช้ PowerPoint ในการนำเสนอนะครับ ในการขับเคลื่อนนะครับในประเด็นที่ สิบเก้า เนี่ยนะครับซึ่งเป็นแผนในระดับ สอง ของยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ซึ่งกลไกในการขับเคลื่อนจริงๆเนี่ยเราใช้แผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะครับ ซึ่งเป็นแผนในระดับ สาม นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด หก กลยุทธ์ ก็คือกลยุทธ์แรกก็คือในเรื่องของการจัดการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับ กลยุทธ์ที่สองคือการสร้างความมั่นคงของน้ำด้านการผลิตนะครับ การที่สามประเด็นที่สามก็คือการจัดการน้ำท่วมและอุทกภัย ประเด็นที่สี่เราจะมองในเรื่องของคุณภาพน้ำ ประเด็นที่ห้าเราจะมองในเรื่องของการฟื้นฟูป่าต้นน้ำและการพังทลายของดินนะครับ และประเด็นที่หกคือด้านบริหารจัดการ ซึ่ง หก ประเด็นนี้จะไปขับเคลื่อนในประเด็นที่ สิบเก้า นะครับ ในประเด็นที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง ก็คือการบริหารจัดการ น้ำเชิงลุ่มน้ำทั้งระบบ ประเด็นที่ สิบเก้าจุดสอง ก็คือการเพิ่มผลิตภาพน้ำทั้งระบบนะครับ แล้วก็ ประเด็นที่ สิบเก้าจุดสาม นะครับ คือการอนุรักษ์ฟื้นฟูแม่น้ำนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยนะครับจะไปขับเคลื่อนกับยุทธศาสตร์ชาติ คือการเจริญเติบโตคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับ โดยในประเด็นที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับ มันจะแบ่งเป็น สาม กลยุทธ์ย่อย ในกลยุทธ์แรกก็คืออ่าในเรื่องของ กลยุทธ์เพื่อการ สร้างความมั่นคงของน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราขับเคลื่อนนะครับ จากระดับ สาม เป้าหมายของเราระดับ สาม ให้เป็นระดับ สี่ นะครับ โดยเราก็มีเป้าหมายเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงน้ำสะอาดนะครับ ก็โดยการขยายเขตประปานะครับ แล้วก็เพิ่มผลิตภาพของน้ำประปาให้ได้น้ำมาตรฐานนะครับ แล้วก็เป้าหมายสูงสุดก็คือให้เป็นประปาดื่มได้นะครับ ส่วนที่สองคือเราก็ต้องคำนึงถึงน้ำเสียที่ต้นทาง แล้วก็เพิ่มผลิตภาพการควบ การปล่อยน้ำเสียจากแหล่งต้นกำเนิดนะครับ ในกลยุทธ์ที่สองนะครับ ในประเด็นที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง เนี่ยเราก็มามองในเรื่องของการรับมือจากภัยพิบัติต่างๆนะครับ ก็คือในเรื่องของการจัดการน้ำท่วมนะครับ แล้วก็น้ำแล้งนะครับ แล้วก็จัดการพื้นที่ชะลอน้ำนะครับ แล้วก็เผชิญการเผชิญเหตุในวิกฤตต่างๆ เพื่อรับภัยที่เกิดขึ้นจากน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อการเกษตรหรือน้ำเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตต่างๆนะครับ และในในกลยุทธ์ที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง ประเด็นที่สามเนี่ยเราจะมามองในเรื่องของการยกระดับธรรมาภิบาลนะครับ เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเนี่ยมีความทั่วถึงเป็นธรรมและเกิดความยั่งยืนนะครับ ในประเด็นแผนแม่บทย่อยที่ สิบเก้าจุดสอง นี่นะครับ เราก็ก็คือในเรื่องของแผนงานย่อยคือการเพิ่มผลิตภาพของน้ำทั้งระบบในการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่านะครับแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มจากน้ำนะครับซึ่งจะตรงกับข้อคำถามของท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับก็คือในเรื่องของตรงนี้นะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของระดับความมั่นคงของน้ำในเขตเมืองที่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เพื่อสร้างความ มั่นใจให้กับประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆนะครับเพื่อเน้นในเรื่องของประปาเมืองในพื้นที่เศรษฐกิจนะครับการเพิ่มผลิตภาพนะครับของการระบายน้ำและการป้องกันน้ำท่วมเมืองชุมชนเมืองนะครับในส่วนที่สิบในประเด็นที่ สิบเก้าจุดสอง ประเด็นที่สองนะครับเราก็ยังเน้นในเรื่องของการสร้างความมั่นคงของน้ำ นะครับในเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยตรงนี้เราจะเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำในแหล่งน้ำระบบส่งน้ำเดิมนะครับโดยการยกระดับคุณภาพของการบริหารจัดการน้ำให้เพิ่มให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อ สนับสนุนพื้นที่ในเขตเกษตรน้ำฝนนะครับรวมถึงพัฒนาแหล่งเก็บกักน้ำนะครับใหม่แล้วก็พัฒนาระบบเชื่อมโยงน้ำและการผันน้ำนะครับและประเด็นที่ สิบเก้าจุดสอง ในประเด็นที่สามนะครับก็คือในเรื่องของผลิตภาพจากน้ำที่เพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่ท่านสมาชิกได้กราบเรียนนะครับก็คือในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าน้ำต่อหนึ่งหน่วยลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งประเด็นนี้นะครับเราก็มีเกณฑ์ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกอยู่ซึ่งมีแผนในการดำเนินการนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพูดในขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การดำเนินการทั้งหมดเนี่ยนะครับ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยนะครับเราได้มีการรายงานผลของการขับเคลื่อนนะครับในทั้งสามประเด็นนะครับโดยประเด็นที่ สิบเก้าจุดสาม ก็คือในเรื่องของการฟื้นฟูแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วประเทศเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีการปรับปรุงในเรื่องของตัวชี้วัดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเราได้มีการรายงานต่อครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยประเด็นการรายงานนี้เรานี้มีการผ่านคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติแล้วก็รายงานต่อครม.ไปแล้วนะครับซึ่งผลจากการดำเนินงานนะครับเราสามารถสรุปได้ดังนี้นะครับในเรื่องของการจัดการคุณภาพน้ำทั้งระบบเนี่ยนะครับในเรื่องของความมั่นคงน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยนะครับตอนนี้เราอยู่ในระดับสี่คะแนนเต็มห้าการจัดการน้ำเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อความมั่นคงน้ำเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับตอนนี้เราอยู่ในระดับสี่นะครับการจัดการน้ำท่วมนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็อยู่ในระหว่างการทบทวนตัวชี้วัดที่เหมาะสมนะครับเพื่อให้ มีค่าเป้าหมายที่ตอบโจทย์ต่อตัวชี้วัดแล้วก็ค่าเป้าหมายที่สะท้อนถึงผลลัพธ์ผลสัมฤทธิ์ในพื้นที่นะครับส่วนในเรื่องธรรมาภิบาลน้ำนะครับเราได้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับค่าเฉลี่ยโลกนะครับของเราได้ ห้าสิบสาม นะครับซึ่งเราก็เกาะเกณฑ์ค่าเฉลี่ยโลกอยู่นะครับ ส่วนที่สองนะครับในเรื่องของ สิบเก้าจุดสอง เนี่ยการเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำทั้งระบบนี่นะครับในการจัดการความมั่นคงน้ำในเขตเมืองเนี่ยนะครับเราก็อยู่ในระดับสามเต็มห้านะครับก็อยู่ในประมาณเกณฑ์เฉลี่ยนะครับแล้วก็การจัดการน้ำเพื่อการพัฒนานะครับความมั่นคงน้ำเพื่อเศรษฐกิจเนี่ยนะครับโดยเน้นในพื้นที่เศรษฐกิจชุมชนเมืองและพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญนะครับเราก็อยู่ในระดับสามนะครับแล้วการเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำนะครับตัวชี้วัดตรงนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเรา มีประสิทธิภาพการใช้น้ำอยู่ที่สองร้อยสามสิบแปดบาทต่อน้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับร่วมกับกระทรวงเกษตรแล้วก็ทางคณะกรรมการกนช.นะครับคือคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยนะครับได้มีนโยบายนะครับให้กระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับ ให้เน้นในเรื่องของการผลิตที่เพิ่มมูลค่าให้มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำในภาคการเกษตรนะครับโดยการลดการใช้น้ำแต่ว่าให้ผลผลิตสูงขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงเกษตรก็ได้มีแผนในการใช้ AgriMap เป็นตัวนำนะครับในการที่จะขับเคลื่อนภาคการเกษตรเพื่อให้ดินกับพืชมีความเหมาะสมกันส่วนที่สองคือในเรื่องของการทำตลาดการผลิตนะครับซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงเกษตรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ได้มีการ วางนโยบายในการขับเคลื่อนไว้อย่างเป็นระบบนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับในประเด็นที่ สิบเก้าจุดสาม คือการอนุรักษ์และฟื้นฟูแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วประเทศเนี่ยนะครับ ในเขตกทมเนี่ยนะครับเราก็มีการเร่งรัดนะครับตามแผนงานของทางกทมนะครับในปี หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสี่ เนี่ยเราดำเนินการไป สองร้อยยี่สิบเจ็ด แห่งนะครับซึ่งบรรลุตามเป้าหมายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นคลองเปรมประชากรคลองแสนแสบนะครับซึ่งก็ดำเนินการตามโรดแมปของการที่ทำให้คลองสวยน้ำใสนะครับส่วนในลำน้ำสายหลักนะครับใน ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำเนี่ยนะครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติโดยกนช.นะครับก็ได้มีการมอบนโยบายให้ทางสทนช.เร่งรัดในเรื่องของการ ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในการปรับปรุงตัวชี้วัดค่าเป้าหมายแล้วก็เน้นในเรื่องของการจัดการน้ำเสียนะครับร่วมกับกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับโดยมีการ โดยโดยเรามีการวางแผนในเรื่องของการจัดการน้ำเสียที่แหล่งกำเนิดนะครับตั้งแต่ครัวเรือนไปตลาดบ้านช่องนะครับต่างๆโดยใช้อำนาจทางกฎหมายนะครับส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียในระบบรวมนะครับก็ได้มีการเร่งรัดเพื่อให้คุณภาพน้ำของแม่น้ำตามลำน้ำธรรมชาติต่างๆได้รับการฟื้นฟูนะครับ ส่วนที่สองนะครับที่เป็นข้อกังวลของท่านสมาชิกก็คือในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของความมั่นคงน้ำเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนี่ยนะครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติโดยคณะกรรมการขับเคลื่อนอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการใหญ่โครงการสำคัญได้เสนอต่อกนช.นะครับโดยเรามีเป้าหมายขับเคลื่อนนะครับโครงการใหญ่โครงการสำคัญนะครับซึ่งเป็นโครงการตามนโยบายโครงการขนาดใหญ่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการที่มีงบประมาณเกินพันล้านรวมทั้งหมด หกสิบเก้า โครงการหลักนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง รายการนะครับ วงเงินทั้งสิ้นนะครับ แปดแสนสองหมื่นหกพัน ล้านบาทเศษนะครับ ซึ่งจะทำให้ได้มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ล้านนะครับ พื้นที่รับประโยชน์อีก ห้าจุดแปดห้า ล้านไร่ พื้นที่ป้องกันน้ำท่วมอีก ห้าจุดแปดหนึ่ง ล้านไร่นะครับ แล้วก็ครัวเรือนได้รับประโยชน์นะครับ ประมาณ สองจุดหกสาม ล้านครัวเรือนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก น้ำแล้งซ้ำซากนะครับ แล้วก็พื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ ซึ่งเราเรียกว่าเป้าหมาย Area Base จำนวน ห้าสิบหก โครงการ สองร้อยหกสิบแปด รายการย่อยนะครับ ส่วนที่สอง โครงการที่เป็นนโยบายนะครับ โดยมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า โครงการ ซึ่งต้องเร่งสนองนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็โครงการตามนโยบายของรัฐที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่อีก ห้าสิบสอง รายการนะครับ ส่วนที่สาม คือโครงการขนาดใหญ่นะครับ หรือโครงการที่ใช้งบประมาณเกินพันล้าน ตอนนี้เรามีทั้งหมด สิบเอ็ด โครงการนะครับ มีทั้งหมด แปดสิบสาม รายการย่อยนะครับ ตามภาพฉายนะครับ ซึ่งโดยเป้าหมายตรงนี้นะครับ เราไม่มีการกระจุกตัว เรามีการกระจายตัวทั่วประเทศในการขับเคลื่อนโครงการทั้ง หกสิบเก้า โครงการนะครับ โดยมีภาคเหนือนะครับ เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รายการนะครับ จะได้ปริมาณน้ำ สี่พันแปดร้อยหกสิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็พื้นที่รับประโยชน์อีก สามจุดเก้าหนึ่ง ล้านไร่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เรามีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม รายการ ได้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ได้พื้นที่รับประโยชน์อีก หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านไร่นะครับ ภาคตะวันออกนะครับ มี สี่สิบห้า โครงการนะครับ ได้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับ พื้นที่รับประโยชน์อีก ศูนย์จุดแปดเก้า ล้านไร่นะครับ และในภาคกลางนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ โครงการ ปริมาณน้ำ สี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านนะครับ พื้นที่รับประโยชน์ ห้าจุดสาม ล้านไร่นะครับ แล้วก็ทางภาคใต้นะครับ จำนวน เจ็ดสิบเก้า โครงการนะครับ ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์ สี่แสนห้าหมื่น ไร่นะครับ ซึ่งตรงนี้ในโครงการใหญ่โครงการสำคัญนะครับ จากผลการดำเนินการในปี หกห้า เนี่ย จำนวน หกสิบเก้า โครงการนะครับ เราก็ได้มีการดำเนินการขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เป้าหมายก็จะได้น้ำเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยเก้าสิบสามจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ พื้นที่รับประโยชน์อีก สามแสน กว่าไร่เศษนะครับ และพื้นที่ป้องกันน้ำท่วม ห้าหมื่นหนึ่งพัน ไร่นะครับ และพื้นที่รับประโยชน์ทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพัน เอ่อ เก้าหมื่นเก้าพัน กว่าครัวเรือนนะครับ ในปี หกหก นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณางบประมาณที่เสนอไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด รายการนะครับ ถ้าผ่านทั้งหมดเนี่ยเราก็จะได้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบสี่จุดสองหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ พื้นที่รับประโยชน์อีก หนึ่งแสน ไร่นะครับ ป้องกันน้ำท่วมอีก สองหมื่นห้าพัน ไร่นะครับ พื้นที่รับประโยชน์อยู่ สามพันเก้าร้อย กว่าครัวเรือน และในปี หกเจ็ด นะครับ เราก็มีจำนวนอยู่ สี่ร้อยหกสิบหก รายการนะครับ ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดพัน กว่าล้านนะครับ แล้วก็พื้นที่รับประโยชน์อยู่ ห้าจุดสี่หนึ่ง ล้านไร่นะครับ พื้นที่ป้องกันน้ำท่วมอยู่อีก ห้าจุดเจ็ด สี่ ล้านไร่นะครับครัวเรือนรับประโยชน์อยู่ สองจุดหกหนึ่ง ครัวเรือนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับโครงการที่เราขับเคลื่อนโครงการใหญ่โครงการสำคัญเนี่ยนะครับคือในปีงบมันไม่สามารถเสร็จได้ในภายในปีเดียวนะครับเนื่องจากว่าโครงการขนาดใหญ่ต้องใช้เวลาก่อสร้าง สามถึงห้า ปีนะครับบางโครงการถ้าใหญ่มากๆอาจจะเป็นเวลาสิบปีฉะนั้นเนี่ยนะครับผลตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์เนี่ยนะครับจะไปออกตอนปีท้ายๆนะครับ ส่วนในเรื่องของการขับเคลื่อนที่ตอนนี้ทางสทนช.ร่วมกับสำนักงานกพรนะครับเราขับเคลื่อนในเรื่องของคุณภาพน้ำนะครับเนื่องจากภารกิจถ่ายโอนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปเนี่ยนะครับทำให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เราต้องกระตุ้นนะครับให้ปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพน้ำนะครับให้ผู้บริโภคนะครับได้รับปริมาณน้ำแล้วก็ที่มีคุณภาพนะครับทั้งด้านอุปโภคบริโภคนะครับเราจึงทำ Joint เค พี ไอ ขึ้นมานะครับโดยทางต้นน้ำนะครับเราก็จะมีทางกระทรวงเกษตรกับกระทรวงน้ำบาดาลซึ่งเป็นเรื่องของต้นน้ำนะครับเพื่อที่จะดูในเรื่องของปริมาณน้ำที่จัดสรรให้กับทางด้านอุปโภคบริโภคส่วนที่สองคือกลางน้ำนะครับคือเราจะเน้นกับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับเราก็จะวัดในเรื่องเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สามารถทำน้ำให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานได้นะครับและปลายทางนะครับก็คือในเรื่องของปลายน้ำนะครับก็มีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับกรมควบคุมมลพิษกรมอนามัยนะครับแล้วก็กรมทรัพยากรน้ำนะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของ ความสำเร็จนะครับในเรื่องของการประเมินคุณภาพน้ำประปาที่ผ่านมาตรฐานนะครับซึ่งตรงนี้เราได้ทำตัวชี้วัดนำร่องนะครับโดยร่วมกับสำนักงานกพลเป็นผู้ตรวจสอบติดตามเพื่อให้ทั้งเจ็ดหน่วยงานนี้นะครับช่วยกันขับเคลื่อนในปีหกหกและหกเจ็ดนะครับเพื่อจะวัดผลถึงผลสัมฤทธิ์ในเรื่องของน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคที่มีความมั่นคงนะครับทั้งทางด้าน สุขอนามัยนะครับซึ่งจะส่งผลต่อสุขอนามัยแล้วก็ในเรื่องของความมั่นใจของผู้รับบริโภคน้ำต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นการขับเคลื่อนในประเด็นที่สิบเก้าภายใต้แผนแม่บทการแผนจัดการทรัพยากรน้ำครับขอขอบคุณครับ